เดินมานะครับ ก็จะเห็นเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรจิตรกรรมฝาผนังที่ทำด้วย ดินเผานะครับเป็นรูปต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชีวประวัติของหลวงปู่จวน
รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ไอ ซี ที และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาสู่วัด ภูทอกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวัดแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นชื่อมากนะครับ ในส่วนของภูทอกนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็นี่คือในส่วนของภูทอกนะครับนี่ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ เป็นภูทอกนะครับ แล้วก็ ในภูทอกนี้ก็จะมีในเรื่องของเจดีย์นะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูเจดีย์ก่อนนะครับ ส่วนในการขึ้นภูทอกนะครับ ผมไม่ได้พาท่านผู้ชมขึ้นนะครับ แค่มาดูว่าบรรยากาศรอบๆภูทอกนะครับ ในยามเช้านั้นเป็นยังไง
Okay.
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะครับ Let's go
Let's go.
ครับต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดู เจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ของวัด ภูทอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างบนจะเป็นอย่างไรนะครับ เขาให้ถอดรองเท้าเราก็ถอดรองเท้าไว้ก่อนนะครับ โอเค คงจะไม่หายนะ นี้ก็ โอเคนะครับ ในส่วนฝั่งทางนู้นนะครับเขากำลังทำการก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ทางขึ้นเจดีย์นะครับ อ่ารู้สึกว่าเขายังไม่เปิดหรือเปล่าเนี่ย อ่า โอเคนะครับ มาดูความสวยงามของเจดีย์แห่งนี้นะครับ ก็ จะเป็น เจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับแปดเหลี่ยม อ่าสวยงามเลยทีเดียว โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาสู่ข้างบนของเจดีย์แล้วนะครับ ซึ่งด้านบนของเจดีย์นะครับเขาก็จะมีทาง แบบนี้นะครับ ให้เราเดินรอบเจดีย์นะครับ ซึ่ง เจดีย์แต่ละด้านนะครับ ก็จะมี รูปบนผนังนะครับ จิตรกรรมบนผนังเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดินดูให้รอบนะครับ แล้วก็ ในส่วนของแต่ละฝั่งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตจริงๆ ก็จะมี ม้านั่งนะครับ
Okay.
แนวยาวนะครับ ให้ ผู้คนที่มาเที่ยวเจดีย์แห่งนี้หรือมาที่ภูทอกแห่งนี้ได้ขึ้นมา นั่งหรือ พักผ่อนนะครับดูวิวดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับแปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยม ส่วนตอนนี้เรายังเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับก็ บรรยากาศยามเช้าอยู่เขายังไม่เปิดนะครับ เนี่ยก็จะมีกล้องวงจรปิดนะครับมี ประตูเหล็กมีอะไรมิดชิดเลยนะครับ อ่ะตามผมมานะครับตามผมมา อ่าครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับประตูทางเข้า ซึ่งประตูก็จะมีเข้าทั้งสี่ด้านเลยนะครับก็ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับวัดก็ ยังไม่ได้เปิดให้ เข้าดูนะครับก็ น่าจะ ปิดปรับปรุงเรื่องสักอย่างหรือยังไม่ถึงเวลาผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตรงนึงนะ เนี่ยถ้าถ้าฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นเป็นตัวภูทอกเลยนะครับเนี่ย วัดภูทอกนะครับอันนี้ก็คือเจดีย์ภูทอกนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นภูทอกนะครับแล้วก็เป็นวัดด้วยนะครับอันนี้ก็ในส่วนเป็นส่วนนี้จะเป็นของวัดหมดเลยนะครับ
Okay.
เนี่ยถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ จิตรกรรมฝาผนังแต่ละด้านนะครับก็จะ คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าของหลวงปู่จวนทั้งหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเขาบอกว่าบรรยายชีวประวัติของพระอาจารย์จวน กุลเชฐโถนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับ โอเคนะครับ ก็แต่ละด้านนะครับก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับแต่ละด้านคล้ายกันทั้งหมดเลย เอ่อ ด้านบนนะครับก็เป็น ความอลังการนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีทางขึ้นใช่ไหมน่าจะน่าจะไม่มีเนาะ เอ่อ ก็ ส่วนมากนะครับที่เขามาเที่ยวกันเขาก็จะมาเที่ยวที่ภูทอกนะครับมาดูความอลังการมาดูเอ่อธรรมชาติมาดูความสวยงามแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับส่วนในเรื่องของเจดีย์แห่งนี้นะครับก็จะมี รูปปั้น อของ พระอาจารย์จวนหรือหลวงปู่จวนของเรานะครับ ส่วนแต่ละด้านแต่ละด้านนะครับก็จะเป็นชีวประวัติของพระอาจารย์นะครับที่ท่านได้ มาอยู่แห่งนี้ตั้งแต่เกิดจนถึง มรณภาพนะครับก็จะมีตัวนี้เป็น สถานที่หนึ่งที่บอกเล่าประวัติของพระอาจารย์จวนได้ดีมากนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาเที่ยวนะครับก็ เรียนเชิญนะครับก็อยู่ไม่ไกลนะครับจากตัวอำเภอศรีวิไลมาก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบโลนะครับ ประมาณยี่สิบห้าโลนะครับ ก็จากตัวอำเภอมาก็ยี่สิบห้าโลนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะตั้งอยู่ที่บ้านนาคำแคนนะครับตำบลนาสะแบงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ เนี่ยดูความสวยงามได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราเข้าไปดูข้างในไม่ได้นะครับ แต่ละด้านนะครับ ก็จะมีทางเดินแบบนี้นะครับ ให้เราดูแล้วก็มีชีวประวัติของหลวงปู่จวนให้เราได้อ่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรส่วนด้านในนะครับ เขายังไม่เปิดให้เราเข้าไปนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ ก็นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายวนมาด้านขวาหรือขวาไปวนไปด้านซ้ายก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินรอบนะครับของเจดีย์นะครับ ซึ่งเจดีย์แห่งนี้นะครับ เป็นที่เก็บนะครับ รูปเหมือนหรือรูปปั้นของหลวงปู่จวนนะครับ แล้วก็พระต่างๆนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเดินมานะครับ ก็จะเห็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรจิตรกรรมฝาผนังที่ทำด้วยดินเผานะครับ เป็นรูปต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชีวประวัติของหลวงปู่จวนนะครับ กุลเชฐโถนะครับ ซึ่งแต่ละด้านนะครับก็จะบอกว่าประวัติของพระอาจารย์ตั้งแต่ท่านเกิดแล้วก็จนถึงมรณภาพแล้วก็ก่อนที่จะมรณภาพท่านได้สร้างอะไรไว้นะครับ ก็จะมีรูปปั้นตัวนี้บอกบอกไว้หมดเลยนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่มีโอกาสได้มานะครับ ถ้ามีเวลาก็มาอ่านหรือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำเป็นรูปภาพไว้ให้ท่านผู้ชมอ่านนะครับว่าเจดีย์แห่งนี้มีอะไรนะครับ แล้วก็ชีวประวัติของพระอาจารย์จวนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเนี่ยเป็นนะครับแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นเนี่ยผมจะทำเป็นรูปภาพให้ท่านผู้ชมอ่านหน้าจอเลยนะครับจอครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดบึงกาฬเลยนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับทั้งที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นทั้งพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ เนี่ยถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวบ่อยที่สุดแล้วก็มากที่สุดนะครับ ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็คือภูทอกนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาดูแล้วนะครับ ความอลังการความสวยงามของภูทอกนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่กำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับ ผมพิทยากินนันทมจาก Pk House Studio ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และติดตามช่องของผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์นะครับหรือชอบมากๆเลยนะครับก็ขอให้กด Subscribe เลยนะครับเพราะว่าจะได้ติดตามช่องของผมนะครับและก็จะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพิทยากินนันทมกับช่อง Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ